นะครับผู้ที่ชนะการประกวดเจ้าเวหาซุปตาจูเนียร์ Audition Presented by True ในบทบาทของคุณอ้ำอธิชาติครับ และผู้ที่ชนะ และจะได้รับบทเป็นคุณอ้ำ ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบห้า ครับ น้องกิตตินันใจอยู่หรือน้องแอลนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ได้หนึ่งคนแล้ว และต่อไปนะครับ โอ้โห บิวมากทีมงานบิวจริงๆสำหรับรางวัลผู้ชนะนะครับจะได้รับบทบาทการแสดงเป็นคุณแอนดริว เกรกสันในวัยเด็ก ได้แก่ หมายเลข หมายเลขเจ็ดครับ เจ้าของป้ายไฟนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อกันเลยนะครับ และ ผู้ชนะ อีกหนึ่งคนนะครับที่จะได้รับบทเป็นพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบเจ็ดครับ จิระเมธลิ้มทรงธรรมหรือน้องซีซ่านะครับ ขอแสดงความยินดีให้กับน้องๆทั้งสามคนด้วยนะครับ วันนี้เราได้แล้วนะครับ นี่คือโฉมหน้าของพระเอกในวัยเด็กทั้งสามคนของซีรีส์เจ้าเวหานะครับและขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่เหลือด้วยนะครับทุกคนเก่งมากๆครับ น้องๆลงเวทีได้เลยนะครับ สู้ๆครับ อันนี้นะครับคือโฉมหน้าของผู้ชนะของเราในวันนี้ครับ น้องแอลนะครับน้องเทศและน้องซีซ่านั่นเองนะครับแล้วลำดับต่อไปครับผมขอเรียน ผมขอเรียนเชิญคุณกัญญาณัฐ กรพุชระนะครับ Director of Global Business Alliance ครับบริษัท True Vision Group จำกัดครับขึ้นมอบโล่รางวัลนะครับและเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้กับซุปตาตัวน้อยในบทบาทพระเอก อ้ำอธิชาตินะครับในเรื่องฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้านะครับ และนั่นก็คือน้องแอลนั่นเองครับหมายเลขยี่สิบห้านะครับเถิบมาด้านหน้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอน้องทั้งสองคนด้านข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องน้องสองท่านมาทางนี้ก็ได้นะครับ และนี่คือน้องกิตตินันใจอยู่หรือน้องแอลครับ จะรับบทเป็น คุณอ้ำอธิชาตินะครับ ผมไม่ทราบว่า คุณนัทมีเรียตัดสินเองหรือเปล่าครับ รางวัลนี้เอาทุกคนทุกคนนะฮะอันนี้แซวแซวเล่นๆนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอเคนะครับ และต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญครับคุณพฤษณีปราโมทณ อยุธยานะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัท True for You Station จำกัดนะครับขึ้นมอบโล่รางวัลและเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้กับซุปตาตัวน้อยในบทบาทของพระเอกคุณแอนดริว เกรกสันในเรื่องพิชิตแดนใจนะครับ ซึ่งนั่นก็คือน้องเทศไมรอนนั่นเอง เป็นไงครับพี่แอนดริวโอเค นี่ มีทำได้อาด้วย และนี่คือเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทครับ โอเคครับ เชิญน้องเทศทางด้านนี้เลยนะครับและก็สุดท้ายครับขอกราบเรียนเชิญคุณณัฐพรแบบประเสริฐครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายรายการบริษัท True for You Station จำกัดขึ้นมอบโล่รางวัลและเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้กับซุปตาตัวน้อยกับบทบาทพระเอกติ๊กเจษฎาภรณ์กับน้องซีซ่า และนี่นะครับคือชมหน้าของผู้ชนะนะครับ ได้ติดตามชมกันแน่นอนนะครับ เดือนมีนาคม ปีหน้านี้นะครับ กับซีรีส์เรื่องแรกทาง True for You ครับ โอเค